ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้ทัสไทยบ้านนะครับมาบ้านจานนะครับผมตำบลทุ่งกุลานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับพี่ต้นนะครับทุ่งกุลา Channel ครับสวัสดีพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาขอความรู้นะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับของพี่ต้นนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยว สิมาสอบถามครับพี่ต้นทุ่งกุลา Channel ครับว่าวิธีเลี้ยงหอยการเลี้ยงหอยเป็นจังไงครับเริ่มต้นเป็นจังไงขั้นตอนแรกเป็นจังไงครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกครับพี่ต้นพี่ต้น เฮ็ดฟาร์มนี่พี่ต้นเริ่มต้นยังไงครับ เริ่มต้นอันไหนก่อน
เริ่มจาก เริ่มจากผมมีความมักเกี่ยวกับการ
ครับ
เลี้ยงหอยครับ
ครับ
เป็นคนมักหอย เป็นคนห่วงหอย
อ่า ครับ
ห่างหอยว่าได้
หางหอยไปไหน
มักหอยเป็นชีวิตจิตใจ
หักหอย
ว่าง่ายๆคือมักกินหอยว่าว่าสิเป็นหอยนางรม
อ่า ครับ
หอยแข้ง
อ่า
หอยจูบบานเท่า
ครับ
หอยเชอรี่กับมัก
หอยทุกอย่างเลย
แม่น
<laughs> หอยทุกอย่าง
มักเทิงเทิงผมกับลูกไส้เดี๋ยวมัก แต่ว่าบัดเท่านี้
ครับ
หอยเนี่ยมันหายาก
อืม
มันเริ่มหายากได้สังเกตเชอรี่ในธรรมชาติบ่มีเลย
ครับ
พ่อบ่มีเนื่องจากมีศัตรูคือมนุษย์
อืม
มนุษย์เฮาใส่ยาฆ่าแมลง
ครับ
ซึ่งมีสารนั่นสารนี่
อ่า
พ่อรอดจากยาฆ่าแมลงเสร็จ
ครับ
กลับมาเป็นนกปากห่างเนี่ยเอาไปกินหมด
นกปลาง่าย <laughs> งานวะ
เอาไปกินหมดครับ บัดนี้ก็เลยได้คิดเลี้ยงขึ้นมาครับ
ขีดเรียงขึ้นมา อ่าขั้นตอนแรกนี่เฮาเฮาลืมยังไงครับเตรียมโรงเรือนหรือจังไดก่อนครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ
อ่า
เอาเป็นว่าเสียความหูพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องไม่มีทุน
ครับ อืม
ก็เลี้ยงใต้ห่มไม้เลี้ยงในเฮือนในหยังก็ได้ครับแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นโรงเรือนแบบผมก็ได้
ครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้มันต้องลงทุนเนาะ
ของผมนี่โรงเรือนนี่ผมได้มาจากที่แรกผมเลี้ยงไก่พื้นบ้าน
ลงทุน ไกลพื้นบ้าน
เลี้ยงไก่พื้นบ้านขายแต่ว่าอ่าบัดนี้ก็เลยได้เศร้าเลี้ยง
อืม ก็เลยมาดัดแปลง
มาดัดแปลงโรงเรือนเก่าแล้วก็มาต่อเติมมุ้งสแลนมุ้งหยังขึ้นมา
ครับ
มาเฮ็ดเป็น ฟาร์มหอยเชอรี่
อืม
นะครับ
เหล็กก็ซื้อเอาผ้าสแลนสีดำก็ซื้อเอา
ครับผ่าสแลนนี่ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมผ่าสแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับผม
เราบ่อเลยครับบ่อเขาลงไปจากบ่อครับตัวนี้
บ่อต้น
บ่อสี่เหลี่ยม
บ่อสี่เหลี่ยมนี่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่อ่าชุดที่เห็นอยู่นี่มีทั้งหมดสิบหกบ่อ
สิบหกบ่อ
อ่าข้างในอีกร่วมกันก็จะเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วก็บวกบ่อกลม
บ่อกลม
ก็ร่วมร่วมกับสามสิบกว่าบ่อแต่ว่ามีอีกยี่สิบบ่อนั่นยังบ่ทันได้
อื ม
ลงหอย
บ่อกลม
ครับผม
อืม
บ่อพอแม่พันธุ์ครับเชอรี่สีทองนี่ครับ
อืม โอ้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 
นี่ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ครับนี่แหละครับเชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทอง
เบาทัดบ่งงบ่ครับว่าอันอันเปลือกดำก็มีเปลือกอันทองก็มี
เออ มันคือหยังครับ
คือเอิ้นคือเอิ้นว่าเชอรี่สีทอง
เปลือกมันคือดำแต่ว่าคือทอง
นี่ครับ
นี่อันนี้สีทองนี่สีดำ
อ่าตัวนี้ก็คือเนี่ยผมจะเอาไอ้เบิ้งก็คือ
อืม
นี่ครับถ้าเนื้อบางนี่เขาเป็น สีทอง
ครับ
จัดว่าเป็นเชอรี่สีทองครับวิธีการจำอ่าพี่น้องถ้าไปพ่อหอยไม่ต้องไปถามเขาว่าทองหรือดำ
อ๋อ ครับคันเนื้อสีทองก็คือเป็นเชอรี่เชอรี่สีทอง
นะครับ ครับนี่น้องเขากำลังเขาโชว์เหนื่อยเบิ้งครับ
โอ้นี่นี่
คือเลี้ยงเขาเนี่ยฮักปานลูกได้
อืม
ฮักปานแตงเพ่งปานด้วยตา
ครับ
เนี่ย
โอ
<laughs> เบิ้งครับ
้
อ่ะในเมื่อโชว์เราก็สิบอกว่าส่วนประกอบมีหม่องใดเนี่ย
เออสวยสวย ครับผม
เอาเอากล่องมาเบิ่งไกลๆเฮามาดิ
อ่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ
นี่ครับอันมองนี่บ่เป็นปากเด้
ครับ
อันนี้เป็นคล้ายๆมือเขาไหมเป็นตัวดูดตัวหยังตัวจับอาหารนี่ไหมอาหารเขาค่าย
เนื้อ อื ม
อันตัวนี้คือปากเขาครับ
ปาก
ปากครับ อ่านี่คือหน่วยตา
อ๋อข้างใน โอ้หน่วยตานั่นเนาะน้อยๆนะ
หน่อยๆนี่ครับหน่วยตานะครับอันนี้เป็นนี่มองนี่คือทอ ทอหายใจ
อืม โอ้
พอลงไปในน้ำนี่ทอสีเงาครับไหนมีฝาปิดนี่ครับ
อืม
นี่
โอ้
เลี้ยงหลายเขาขุนเขาบริยานโอ้ได้โชคกล่องลูกหลาบัดท่าดิ
เนื้อ เนื้อเนื้อเข้าลายตัวนี้
ครับเนื้อหลายครับเนื้อหลายแซ่บเป็นตะนายครับ
โอ้ แต่กินสดได้กินเราได้เลย
<laughs>
เนื้อเขาจะแซ่บครับ
ครับผมนี่นะครับ
โอ้เขาก็ใส่ไอ้ผักใส่อันนี้ให้มันเนาะ
แม่นครับ
ใส่เขาเอิ้นมาอย่างก่อนนี่
อันนี้อันนี้บ้านเบาทัดเอิญบ้านยังก็ครับ
แหนงแหน ฮะ บ้านยังกว่าซะ แหนว
บ่แม่น
เขาเอิ้นมาอย่างล่ะ
อันนี้ ภาษาไทยแม่นผักแพงคุ้ยแต่ว่า
ผักแป้งกล้วยอันนี้ผักตบพร้อม
แต่ว่าภาษาบ้านบ้านเฮาเอิ้นผักจุดจุดจุดคุ้ย
อืมนะ
<laughs> ผักเอียงแม่นบ่
โอ้ ผักจุดๆกล้วย
ผักเอียง
ผักอีหยังเนาะบัดนี้
เออผู้ใดผู้ใดหัวจักพี่น้องผู้ใดหัวจักว่าเอิ้นผักหยังกะอ่าคอมเมนต์มาเนาะ
ครับเอามาใส่ในนี่เนาะใส่ในบ่อให้ให้เป็นที่ลบเป็นที่ซ่อน
ครับผม ครับ
เป็นที่พักนะครับ
ครับ
เออ
นี่ครับกาผมสิคัดเป็นรุ่นไหนบ่สั่นโตใหญ่สิคมโตน้อยไหมครับ
โอ้ต้องคัดรุ่น
คัดรุ่นเนี่ยมามาเบิ่งบ่อนี่ครับอีกรุ่นหนึ่งครับ
อันนี้รุ่นใดครับนี่
อันนี้รุ่นที่กำลังที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ไหนกันแต่ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์รุ่นน้อยรุ่นเล็ก
อืม ครับ
ขันว่ามู่นั่นเป็นเป็นคนมีอายุกะ สามสิบสี่สิบปีอันนี้น่าสิเป็นบ่าวสาวประมาณยี่สิบกว่าปีอย่างสิ
อืม ครับ
ประมาณนี้ไหมครับ
โอ้
อายุเขากะสิเป็นสี่เดือนเป็นพ่อแม่พันธุ์ไหน
สี่เดือน
ครับผม นี่นะครับเบิ้งนะครับกินหัวอาหารปลาดุกก็กิน
อืม
อ่ากินผักตบชวาก็กิน
อืม โอ้ โอ้เขากินเข้าไปในหันเลย
ครับ ถ้าเบิ้งดีๆนี่มันมันคลายเครียดได้นะครับมัน
โอ้ ครับ
สามารถเบิ้งเขากินอาหารไหมครับ
อืมโอ้ไข่เขาเดี๋ยวมันไข่น้ำขอบอ
นี่ครับ ครับนี่ใครครับ
มันไข่แล้วแล้วพ่อมันไข่นี่
นี่ใคร
มันใส่เวลาจากเดือนครับไข่นี่
ใครบ่ครับ
เมียน
อ่าผมสิเริ่มจากผสมพันธุ์กันเนาะ
ครับ
พอผสมพันธุ์กันพอผสมพันธุ์กันตัวผู้กับตัวเมียผสมพันธุ์กันเสร็จ
อืม
เขาก็สิ บางตำราในในหลักวิชาการเขาบอกหนึ่งถึงสองวันก็จะวางไข่ยังสิไหม
หนึ่งสองวันวางไข่
อ่าหนึ่งถึงสองวันก็ก็จะวางไข่แต่ว่า
ครับ
ถ้าผมคิด ก็ให้เขาเตรียมไข่เตรียมอย่างในท้องแล้วเนาะน่าจะบ่เกินหนึ่งอาทิตย์แต่ว่า
ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าพอมาไข่
อืม
ก็เป็นฟองจังสิ
ครับ
ระยะเวลาฟักตัวเป็นตัวอ่อนก็คือเจ็ดถึงสิบห้าวัน
เจ็ดถึงสิบห้าวันฟักเป็นตัวอ่อน
แมนครับ แมน
แล้วเราบัดที่นี่ฟักเป็นตัวอ่อนแล้วแล้วเขาก็จ้างง่ายตัวอ่อนไปอนุบาล
แมนไปบออนุบาล
แล้วเขาไปเบิ่งบ่ออนุบาลนะครับเนาะ
โอเคไปเบิ่งบออนุบาลครับ
ครับบ่ออนุบาลครับ
ครับผมครับมันก็สิมาเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่นไหมครับเนี่ยน้องเขากำลัง
อืม
กินอาหารอยู่
ครับ
รุ่นนี้ก็ สี่เดือนก็กลัวครับตัวนี้
เดือนกลัวๆเอาแยกออกมาใส่บ่อกลมเลย
เดือนก็กลัวเป็นบออนุบาล แมนครับ
อืม
แยกมาอนุบาลไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นบ่อนี่ก็มีครับ
ครับ
ถ้าโตมันใหญ่กว่ากันผมก็สิแยกออกบ่ให้มันคมกันบ่ให้มันดูดกันไหมครับ
โอ้ อืม ครับผม
เนี่ยครับมันก็จะอยู่ของมันไป
อืมแยกใส่พร้อม
ครับเนื่องจากผมใส่ระบบน้ำวนผมบ่อ่าผมบ่ต้องเปลี่ยนน้ำดูไหม
อืม
พอบ่เปลี่ยนน้ำดูปั๊บ ปัญหาที่เกิดกับสิมีลูกน้ำยุ่งไล่
ครับ
อ่าสิอยู่ในนี่แต่ว่าผมแก้ปัญหาโดยการผมมีปลาหางนกยูงทุกบ่อเลยครับเบาทัดสังเกตมั้งครับ
โอ้มีปลาหางนกยูงพร้อม
ครับสีมีทุกบ่อครับ เนี่ยกองเข้ามาเบิ่งครับนี่ปลาหางนกยูงครับ
อืม
เนี่ยครับสีมีทุกบ่อเลยนะครับปลาหางนกยูง
อืมโอ้มีปลาหางนกยูงพร้อม
ที่ ขับไว้กินลูกน้ำไหมครับปลาหางนกยูงกับว่าต้องให้อาหารอย่าง
อืม
พอโตใหญ่ก็อาจจะขายได้ไหมครับ
ครับ อ๋อ โอ้ อันนี้บ่ออนุบาลเบิดเลยบ่นี่กลมๆจักจักบ่อครับนี่
แม่นครับนี่บ่ออนุบาลหมดเลยครับ อยู่นี่สิบสองบ่อ
สิบสองบ่อ
ครับผมบ่ออนุบาล
อืม อันนี้ไข่ยังเนาะนี่
ตัวนี้ก็คือไข่เชอรี่สีทองครับ
ไข่เชอรี่สีทอง
ครับผม อันนี้ก็พอพันลงไปแน่แล้ว
อืม ครับ
นะครับ กาตกมากก็จะเป็นลูกเขาเลยครับมีแต่ลูกน้อยนะครับเต็มนี่เลย
อืมเอาเขาเข้ามาข้างหนึ่งสิครับ
นี่ครับ แม่นครับ ไข่มูนี่เขาว่าให้ถึงน้ำนะครับ
โอ้ไปถึงน้ำ
ครับ
แล้ว
ถ้าถูกน้ำไข่จะฟอ
มันสิเป็นจังไดครับต่อไปนี่คันเฮาว่างไว้จังซี่
ต่อไปมันก็สิมันก็สิบอลงไหมครับมันก็สิเริ่มดำ
อ่า
อ่ามันก็สิเริ่มดำเริ่มหยังไหมครับ
น้องก็สิตกลงไปข้างล่าง
ตกลงไปครับ
โอ
ครั้บตัวไหนที่มันมันฟอมันกับบ่ฟักจังสิไหมครับ
อืม
ก็แล้วไป
นึกว่า
พอตกลงมากับว่าเป็นลูกจังสิ
โอ้เนี่ยครับ
นี่ครับ
สู้เมืองสู้เมืองเนี่ยครับมือของ
เนี่ยก็
เนี่ยมันจะเป็นดำ
ก็ที่ว่าเป็นลูกนะครับเป็นลูกดำๆน้อยๆนี่
ๆอืม
ซ้ำหัวไม่ขีดนี่แหละครับนี่หลายเลยครับ
อืมดำๆหน่อยๆ
ครับผม
โอ้ก็สิตกลงมาจังซี่เนาะ
ครับ พอใหญ่ขึ้นมาเขาก็ต้องแยกรุ่นนี่นะครับรุ่นใหญ่รุ่นน้อยเพราะสันกินกันครับ
อืมสันกินมันลอยน้ำจังไดเนาะตัวนี้ตัวตะแกรงเฮาทุนเฮานี่
โอ้ลักษณะเป็นบอ
โอ้ใส่ขวดบ่ครับ
ใส่ขวด อันนี้เบิ้งตัวหน่อยเขาขอเต็มเลย
อืม
เหตุผลที่เอาไข่มาลอยน้ำไว้ก็คือ ไข่หอยเชอรี่ถึงน้ำบ่ได้
ครับผม
ถ้าถูกน้ำเขาจะฟอ
อืมสิสิบ่ได้เลย
สิบ่ได้เลยมันสิเสียเลย
อืมครับ
บัดนี้ก็เลยต้องเอามาลอยไว้เอามาลอยไว้จังซี่มีทุ่นไว้จมน้ำ
ครับ เป็นขวดน้ำ
ใส่สาย cable tie รัดไว้
ครับ
รัดกับขวดน้ำไว้ลอย
ครับ
ย่ามเขาฟักเขาก็สิลดลงน้ำไปจังซี่ไหมครับ
อืม ครับผม
สีทองนี่มีขายมี
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับกิโลเท่าไหร่
บ่ได้ขายเป็นกิโลได้เชอรี่สีทอง
ขายเป็นตัว
ขายขายเป็นกิโลเขาเจ้าให้เลย
หายเลยครับ
ให้เลยเพราะว่าเชอรี่สีทองเนี่ยเขากระแสหนึ่งเขาเลี้ยงเพื่อความสวยงามไหม
อ่า อืมครับเนี่ย
เขาเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลี้ยงไว้ประดับ
อืม ครับ
มันก็ต้องขายเป็นโต
อืม
พลผ้าขายกันสั้นก็ต้องขายน้ำพล
ครับ โตโตเท่าไหร่จักบาทครับ ตัวนี้
โตที่ผมมีขายมีตั้งแต่คู่ละร้อย
ตัวร้อย
อ่าเป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่แล้วเป็นคู่ละร้อย
โอ้
โตละสิบบาทยี่สิบบาทมีหมดตามใส่เลย
อืม ครับ
บ่ขายออนไลน์
อืม
ให้มารับหน้าฟาร์ม
นำหน้าฟาร์มเลย
ครับมาคุยกันถือใจกัน
<laughs> ถึงใจเมาไปเบิดเลย
ถือใจให้คือทุกอย่างที่ผมจะขายไปผมต้องมีองค์ความรู้
ครับให้ความรู้ชาวบ้านได้
อ่าเจ้ามีปัญหาอย่าโทรมาหาข่อยแม่นบ่
อ่า ครับไปยังเอาไปเลี้ยงแล้วเอาไปนี่แล้วมัน
นั่นแหละครับ อ่าไปเรื่องแล้วมันคือเป็นจังสันจังสี่แม่นบ่
คือบ่ใหญ่ไปยัง จะได้ให้ความรู้ได้
จังให้ความหูได้
อ๋อครับอ่าสุดท้ายแล้วพี่ต้นมีมีช่องทางที่ว่าให้ท่านผู้ชมสิมาซื้อขายซื้อหยังไดบ่ครับทางใดครับทางใด
นะครับ อ๋อ เบอร์โทรผมปกติผมไม่เคยให้ผู้ใดง่ายๆเลยเป็นคนแพงเบอร์โทรไหมครับ
แม่นบ่ครับใส่เบอร์ใดครับ
อัน จำเบอร์โทรได้บ่เนาะบัดนี้เดี๋ยวคิดก่อนโอเคได้พี่เบอร์หนึ่งจำได้อยู่
ครับ ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าสี่เก้า
ครับ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
ครับ
อืมสัก
โทรมาที่เป็นโอโอเปอเรเตอร์ประจำตัวผมรับสาย
อ่า
ครับเสียงหวานๆนั่นแหละครับที่เป็นผู้รับสาย
อ่าผู้นั้นแหละครับแม่นบ่ครับอันนั้นเป็นผู้ใดครับ
โทรมาครับ ครับ อัน
เป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นนี่หยัง
เป็น
เป็นเป็นแฟนหรือเป็นหยัง
ไอเขาเอิ้นอย่างละเป็นผอบอผมไปครับ
โอ้พบทบใหญ่เลย
แมนครับผมนี่ตำแหน่งลูกจ้างเมียชำนาญการเนี่ย
แม่นบ่ครับ
ลูกจ้างเมียชำนาญการ
ตำแหน่งพิเศษ
แมนครับ
โอ้แล้วมีช่องทางไหนเนี่ยอีกครับที่ที่สิติดต่อได้
กามี ช่องทาง Facebook
Facebook
Facebook ก็เข้าไปในเพจทุ่งกุลา Channel
อืมเพจทุ่งกุลา Channel
ครับผมแล้วก็ช่อง
อืม
YouTube
อ๋อช่อง YouTube ด้วย
ช่อง YouTube ทุ่งกุลา Channel
ครับ
ฝาก เอฟ ซี ของทัสไทยบ้านเด้อถึงหกพัน
ครับ
เจ็ดพัน คนนะครับเข้าไปติดตาม
ครับผม ครับพิมพ์จังไหนพิมพ์จังไหนครับ
พิมพ์เข้ามาทุ่งกุลาก็ขึ้นครับ
ภาษาไทยเห็นไหมครับ
ภาษาไทย
ทุ่งกุลา
ครับ
Channel
ครับก็เห็นผู้หน้าตาเท่ๆอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ รอๆนะครับ โอ้ย
ครับ
เนี่ยติดสามารถ
ก็เข้าไปติดตามไปหยังซอยกันเนาะแม่นบ่ครับ
ครับซอยกันซอยกันครับ ครับสุดท้ายแล้วก็จังได้ก็อย่าลืมนะครับนะเขามาติดต่อมาสอบถาม หรือโทรมาถามก่อนก็ได้ครับสิมาซื้อหอยเชอรี่สีทองนะครับครับของพี่ต้นทุ่งราช Channel นะครับอ่าสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับอ่าช่องทัสไทยบ้านน้ำเลยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube พี่ทุ่งพี่ต้นทุ่งกุลา Channel นะครับผมครับมาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องนะครับเนาะครับกับทัสไทยบ้านก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับ